อะไรอ่ะ
อะไร
คืออะไร
ห้าสี่สามสอง
อ่ะ
อ่ะโอเคครับ พอในละครจบก็มาเจอกัน
ใน เอ็ม วี
ใน เอ็ม วี เลย
ครับผม
เรียกว่า
อิน
เข้ากันง่ายเลย
เคมี
ครับ
เข้ากันได้ดี
ก็ด้วยความที่เราเล่นละครด้วยกันมาเราก็เวลาเรามาเจอที่งานอีเวนต์อะไรเงี้ยเราก็จูนง่ายค่ะก็ด้วยความที่สนิทกันอยู่แล้ว
มันทำให้สนิทกันยิ่งขึ้นไหมฮะเพราะเจอกันบ่อยไง
มันมันก็สนิทขึ้นค่ะ
อ่า
ณตอนนี้สนิทกันระดับไหนแล้ว
มีกี่ระดับครับ
เพื่อนคนสนิท
เล่นกับไฟ
คนรู้ใจอะไรอย่างนี้
โอ้ยไม่น่าถามเลย ก็ก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับขึ้นขึ้นเรื่อยๆ ก็ถือว่า
เก่า
เอ่อ
ก็ยังเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีอยู่
ครับผม
นี่คือนี่คือมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ก็
ก็เสียงสูง
ก็เออก็สนิทค่ะก็ก็สนิทขึ้นเรื่อยๆแหละด้วยความที่เราเจอกันบ่อย
อ่า
แต่ดูเหมือนเข้มจะเขินตลอดเลยเนาะไม่กล้าสบตามุกดาเลย
มันทำตัวไม่ถูกเหรอคะหรือมันเป็นยังไงความรู้สึกเล่าให้ฟังหน่อย
มันมันก็เขินนะ คือผมก็บอกกับทุกที่แต่ว่า คืออยู่กับคนอื่นอะผมเก่งมาก ผมสามารถต่อล้อต่อเถียงกับคนอื่นได้ทุกคนยกเว้นมุกดา
คือเราแพ้เลย
แพ้ตรงไหนของเขา
แพ้ใจ
เดี๋ยว
ให้เขาตอบ แพ้ตรงไหนของเขาทำไมเราถึงบอกว่า แพ้ตรงไหนของเขา
คือถ้าบอกว่าทุกอย่างจะเชื่อผมไหม
เฮ้ย
ทุกอย่างจะเป็นเขาอะ
นี่คือการสารภาพรัก
ไม่ใช่
จริงเหรอเดี๋ยว
รู้สึกไงบ้างโหเข้มเขาแบบแพ้ทุกอย่างที่เป็นเราหมดเลยอะ
คือหนูว่าเข้มเขาอาจจะเกรงเวลาอยู่กับหนูหรือเปล่าด้วยความที่ลักษณะนิสัยหนูเป็นคนที่นิ่งค่อนข้างเงียบค่อนข้างต่างกับนิสัยเขาตั้งแต่แรกที่เจอเข้มค่ะเข้มก็เลยคิดว่าเข้มน่าจะรู้ว่าแบบคนอย่างเงี้ยเล่นด้วยได้ประมาณนึงก็เลยอาจจะแบบคิดขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะจริงๆแล้วมันมีโอกาสไหมที่จะพัฒนาไปกว่านี้มุกดาในส่วนนี้
จะมองหน้าทำไมเนี่ยก็คือจริงๆก็คือทุกอย่างก็ตอนนี้ยังอยู่ในจุดที่ทำงานค่ะก็ยังแบบพูดคุยไปเรื่อยๆแหละก็ยังคุยไปเรื่อยๆยังไม่ได้แบบจะโฟกัสอะไรยังไง
ให้เวลาคอยพยุงไปดีกว่าครับ
คือจีบอยู่ใช่ไหมเข้ม
ครับฮะ
เข้มจะเข้า
กำลังกำลังมองหาช่องทางอยู่ครับ
นี่ก็ก็คือด้วยความที่แบบก็คือเวลาทำงานมันสบายใจกว่าค่ะเวลาเราอยู่ในสถานะแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะใช่ มีบ้างค่ะนิดหน่อยแต่ว่าด้วยความที่แบบเจอกันบ่อยจน น้อยมากค่ะที่จะเขินเข้มยกเว้นแต่จะมีซีนซีน love scene เล่นๆอะไรเงี้ยก็จะเขิน
อืมอ่าแล้วเข้มทุกวันนี้เจอเขายังเขินอยู่ไหม
ก็ยังเขินเป็นเรื่องปกติครับ เป็นเรื่องปกติ เราเราไม่รู้ว่าเราจะชวนเขาคุยเรื่องอะไรดี
อืม
ก็ยังมีมีมีเลยแหละความเขินของเรา
แต่กับคนอื่นเราพูดเก่งมากเลยนะ
เก่งครับ เพราะเป้าหมายเราคือเพื่อนไง
อ๋อ ไม่ถึงคนอื่นใช่ไหมคือเป้าหมายคือเพื่อนแล้วคนข้างๆคือเป้าหมายคือ
ครับ มันก็มีในใจเราบ้างแหละ
อ๋อ
ฮะ ครับ
เป็นหมื่นล้านคำนั้นในใจ
เหมือนหนูไม่ได้นั่งอยู่ เหมือนหนูไม่ได้ยินที่เข้มพูดเลย
อย่างมุกดาเองผู้ชายลักษณะไหนที่สามารถจะชนะใจเราได้ คนที่จะมาเป็นแฟนเราได้
จริงๆอยู่แค่ทัศนคติค่ะถ้าคุยกันแล้วตรงกันก็คือจบ ใช่คือถ้าแบบ
จดจดจด
คือถ้าโตหน่อยอ่าเป็นมีความคิดเป็นผู้ใหญ่แบบไปข้างหน้าเรื่อยๆแบบมีความคิดที่แบบพยายามที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆแบบพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะ ชอบคนที่มีความคิดแนวนั้น
เข้ม
จากที่เราสัมผัสมา
ก็ก็ดีค่ะเข้มเป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเสมอแล้วก็ตั้งใจในการทำงานก็ ก็ดีค่ะ
ในอนาคตสามารถเป็นผู้นำชีวิตเราได้ไหมคะ
ผู้นำชีวิตเลยเหรอคะ
คำถามคำถามที่ซุ้ม
เป็นเป็นจุดที่ ยากหน่อยนะคะ เพราะว่าจริงๆคือหนูก็เป็นคนที่แบบ ดูแลตัวเองมาเยอะเหมือนกันตั้งแต่แบบตั้งแต่สิบห้าอย่างเงี้ยไปอยู่ทำงานที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้าง เวลาคุยกับใครเราจะมีแบบอะไรเยอะแยะที่มองเต็มไปหมดเลยค่ะ
เข้มนะครับผู้หญิงที่จะมาเป็นแฟนเราเขาจะต้องมีลักษณะยังไงมัดผมไหม
ครับ
เออ
เล็กๆ
รักผม
ต้องตัวเล็กด้วยไหม
แต่สีดำ
สีดำเลย แบบนี้หรือแบบนั้น
เอาเหรอ เข้มเข้มต้องเลือกเหรอ เข้มต้องเลือกเหรอมีสิทธิ์ถามคำถามนี้
ก็ชมมาไงอ่ะเลือกแบบไหนแบบนี้หรือแบบนั้น
จะมัดผมก็ไม่ได้แล้ว ชุดดำก็ไม่ได้แล้ว ก็คือจริงๆแค่เข้ากับคุณแม่เราได้ คือคือเข้าคุยพูดคุยกับคุณแม่เราได้เราก็โอเคแล้วครับ
เจอคุณแม่บ่อยไหมคะ
เจอบ่อยครับที่กองเราก็เจอกันบ่อยคุณแม่ก็ไปทำงานด้วยตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดคุยกันบ้าง
คุณแม่
อยู่
มีฝากฝัง
แรกๆแม่ก็จะบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่นิ่งเนาะแต่ดีอ่ะแต่ดีแม่ก็บอกว่าดีเป็นคนที่รักนวลสงวนตัวดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงที่น่ารักพอพอ
ยิ้ม
หลังจากช่วงปลายๆเรื่องอะไรเงี้ยที่เราได้เล่นกันสนุกสนานกันมากขึ้นแม่ก็บอกว่าเออมุกเป็นคนมีเสน่ห์ดี
แม่ชอบเลยใช่ไหม
เอ็นดูครับ
แม่เลือกคนนี้เลยนะคะ
ยอด
เอ็นดูครับ แม่ก็เอ็นดูครับ
ละครคือ fitting ไปเดือนนี้แล้วป่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวาน
fitting ไปเมื่อวาน
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ต้องบอกว่า
แตกต่างครับ
แตกต่างแตกต่างมากค่ะกับที่เราเล่นโซเวลีแต่ว่าเรื่องนี้ character จะค่อนข้างใกล้เคียงเข้มใช่ค่ะ
เป็นไงเป็นคนทะเลเป็นคน
ใช่ทะเล้นตลกแล้วก็เป็นเหมือนผู้ชายบ้านๆชิลๆแบบเศรษฐกิจพอเพียงนิดนึง
ส่วนของมุกดาล่ะ
ของมุกก็จะคล้ายๆโซเวลีเลยค่ะก็เป็นสาวจากเมืองกรุงแต่ว่าชอบธรรมชาติอะไรแบบนี้ใช่จะคล้ายๆโซเวลีแต่ว่าจะมีแค่ทัศนคติที่แบบอยากพัฒนาที่ที่เน้น
เห็นว่าต้องไปจานด่วนมากเลย
ในในใจคิดว่าจะจะเปิดกล้องถ่ายทำแล้ว
อืม
จริงๆเราเราแบบกังวลใจไหมว่าแบบคู่กันไปแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราเวลาเรามาแยกคู่กันคู่กับคนอื่น
แฟนๆจะไม่
แฟนจะไม่ปลื้มไม่อินอะไรอย่างงี้
ก็ก็ไม่หรอกค่ะมุกเชื่อว่าแฟนคลับทั้งมุกทั้งเข้มทุกคนเข้าใจเราค่ะว่าคือเราก็ต้องเล่นละครคู่กับนักแสดงคนอื่นๆเรื่อยๆอยู่แล้วคือไม่มีทางที่เราจะมาเจอกันปีหนึ่งสามครั้งสี่ครั้งมันก็ก็เกินไปคงคงไม่เป็นอย่างนั้นเราก็ต้องไปเจอคู่อื่นเชื่อว่าทุกคนทุกคนเข้าใจแล้วก็ support เสมอค่ะ
โอเคเนาะโอเคค่ะ อ่า เด็กๆยืน